ค่ะ น้องมายืนตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเรียนเชิญค่ะ เราจะมอบดอกไม้ให้กับน้อง ดอกกุหลาบสื่อรักจากใจพี่ๆทุกคนนะคะ มอบให้กับน้องพัดของเราค่ะ ดอกกุหลาบรักจากใจพี่ๆทุกท่านค่ะ เรียนเชิญมอบได้เลยนะคะ ค่ะ เรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะ มอบให้กับน้องเลย
เชิญมอบดอกกุหลาบนะครับให้น้องใหม่บัวบานของเรานะครับ ครับมอบดอกกุหลาบนะครับ คุณครูสุวรรณกรนะครับก็เป็น สมาชิกชมรมบัวบาน ทั้งของเชียงใหม่นะครับและชมรมบัวบานแห่งประเทศไทยนะครับก็สมัครเป็นสมาชิกชมรมบัวบานเรียบร้อยแล้ว นะครับ
ค่ะอ้อมไปทางโน้นนะคะ ฝาก
โอเค มือบัง
ตอนนี้ การพิธีการเราเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นการเริ่มเลย
บิ๊กพอแล้วยังบิ๊ก
ครูนิด อาครูกิ่งค่ะครูกิ่ง
ว่าจะถามว่าปิดหรือยัง
ครูกิ่งรับไมค์ได้เลยค่ะ
หมดแล้ว